สวัสดีครับ ก็พามาชมแปลงผักไฮโดรโปนิกนะครับ น้ำขึ้นน้ำลง ซึ่งควบคุมด้วยไซฟอนนะครับ อันนี้ก็ เริ่มเริ่มทำงานนะครับ พอน้ำได้ระดับปุ๊บน้ำก็จะเริ่มไหล นะครับ เราก็จะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ ลองชมดูนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำน้ำเริ่มเริ่มแรงขึ้นนะครับ ระบบน้ำน้ำขึ้นน้ำลงนี้ก็เพื่อเอ่อจะ มีเวลาให้ให้รากได้รับออกซิเจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในในในหนึ่งรอบก็ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ น้ำก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนน้ำเต็ม ไหลแรงเต็มท่อเลยนะครับ ครับเต็มเต็มระบบแล้วนะครับ เดี๋ยวระหว่างระหว่างนี้ก็จะพาชม แปลงรอบๆนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงตั้งแต่เริ่มเพาะนะครับ ถึง สิบห้า วันนะครับ ก็ เป็นแปลงอนุบาลหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แปลงแปลงเอ่อสิบห้าถึงยี่สิบห้าวันนะครับ ซึ่งเป็นแปลงขนาด เจ็ดสิบสอง หลุมนะครับ ใช้ระบบ น้ำขึ้นน้ำลงเหมือนกันนะครับ ควบคุมด้วยไซฟอนเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าวันนะครับ แล้วก็ สามสิบห้าถึง สี่สิบห้าวันนะครับ ก็จะมี กรีนโอ๊ก นะครับ คอส เลสนะครับ ฟิลเล่นะครับ ของเราก็จะปลูกอยู่ สี่อย่างนะครับ ไซฟอนก็ยังทำงานนะครับ น้ำขึ้นน้ำลงก็ยังไหลอยู่นะครับ อันนี้ก็คือไซฟอนตัว ควบคุมระดับน้ำนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของแปลงผักนะครับ แปดสิบเอ็ด หลุมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ใกล้จะเริ่มตัดแล้วนะครับ ครับ ระบบตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ก็จะใช้ระยะเวลาการเติมน้ำในรางอีกประมาณสิบเก้านาทีนะครับ แล้วก็น้ำไหลออกก็หกนาทีรวมรวม รวมรวมแล้วก็ในหนึ่งรอบก็จะใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับต่อหนึ่งรอบนะครับ ครับอันนี้รางเจ็ดสิบสองก็เหมือนกันนะครับระบบเดียวกันนะครับ ควบคุมได้ไซฟอนเหมือนกันนะครับ ครับโดยรวมเราก็จะ ผักเราก็จะมีทั้งหมด สี่ สี่รุ่นนะครับ ครับก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ